ใครจะไปเชื่อว่าภาคใต้จะมีสายหมอกซ่อนตัวอยู่ การเดินทางเริ่มต้นขึ้นบนเส้นทางที่ท้าทาย ความลาดชันนำพาเราไต่ระดับผ่าน ต้นทุเรียนที่ขนาบข้างไปตลอดสองข้างทาง จนถึงลานลมโชย จุดที่มวลดอกไม้พลิ้วไหวไปกับสายลมเย็น แล้วรีบเร่งกางเต็นท์คู่ใจเพื่อหลบภัยจากสายลมที่ค่อนข้างแรง เมื่อค่ำคืนผ่านพ้น ย่ำรุ่งที่ความเงียบเข้าปกคลุม ความง่วงได้หายไป พร้อมผจญภัยบนภูเขา ภาพที่ปรากฏตรงหน้าคือธงไตรรงค์ที่สะบัดพริ้วอย่างสง่างาม ท่ามกลางทะเลหมอกขาวโพลน ซึ่งไหลรินมาห่มคลุมขุนเขาอย่างสุดลูกหูลูกตา ที่นี่คือ ดอยตาปัง อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ดินแดนที่สายหมอกจะโอบกอดคุณไว้เพื่อเติมเต็มพลังใจ ลองเปิดใจมาสัมผัสด้วยตาตัวเองสักครั้ง แล้วคุณจะรู้ว่า มนต์ขลังแห่งปากใต้ มีเสน่ห์ล้ำลึกและน่าอัศจรรย์เพียงใด